มีวิบากที่ต้องเจอเรื่องเครียดๆอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้ปฏิบัติไม่ก้าวหน้า การทำมาหากินมันเป็นเรื่องกวนใจ เราต้องมีเวลาส่วนตัวของเราด้วย ให้จิตได้พักจากความคิดและจมกับอารมณ์ต่างๆ จึงจะได้พบว่ามันมีโลกอีกโลก โลกแห่งจิตที่ไม่ต้องอาศัยเงินเลย โลกนี้แหละเป็นโลกที่เป็นอนาคตของผู้เพียร เมื่อพบโลกนี้แล้ว เวลาต้องเครียดเรื่องต่างๆ เรื่องเงินเรื่องชีวิตก็จะเบาใจได้มากขึ้น มันทุกข์อีกไม่นาน ตราบใดที่เรายังเพียรเจริญวิปัสสนากรรมฐานทุกๆขณะจิต ยามเราตายจากโลกสมมุตินี้ เราย่อมมีที่พึ่งที่เราได้เพียรสร้างให้จิตมาทั้งชีวิต เงินเอาไปไม่ได้ แต่ปัญญา วิชา บุญบาป หรืออวิชชาก็ตาม ที่เราสั่งสมมาว่าในฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดีนั้นจะตามเราไป ดังนั้นเราจะต้องอดทนในการปฏิบัติ ภาคเพียรปฏิบัติ เท่าที่เราจะทำได้ ต้องจัดสรรเวลาให้กับตนเอง ต้องมีวินัยให้กับตนเอง ต้องอดทน อดทนต่อความคิด ในช่วงที่เรายังไม่เห็นทำตามความเป็นจริง เป็นคำสั่งให้ตัวเองก็ได้ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องคิดเรื่องเงิน หรือเรื่องการหาเงินตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องคิดเรื่องเครียดตลอดเวลา ตรงนี้ต้องฝึกเอง ไม่มีใครมาบังคับเราได้ ตอนแรกก็ต้องอาศัยการบังคับหน่อย เพราะเรายังไม่มีระเบียบวินัย เพราะจิตของเรามันยังจะทำตามความเคยชินอยู่ นั่นก็คือไปคิดไปเครียด วนอยู่อย่างนี้ร่ำไป จนบางคนเป็นโรคแพนิค จนบางคนเป็นโรคซึมเศร้า ก็เพราะหยุดคิดไม่ได้ หยุดคิดไม่ได้ตอนแรก ก็ยังเป็นแค่อาการของจิต ไปไปมามา สมองจดจำอาการของจิต จนเป็นอาการของสมองไปด้วย นี่แหละมันยิ่งควบคุมยากกันเข้าไปใหญ่ ดังนั้นก็ต้องเริ่มฝึก หรือถ้ามีอาการทางสมองไปแล้ว ก็ยิ่งต้องสนใจฝึกจิตและพยายามหาทางคลายเครียดอย่างอื่น ร่วมผสมลงมาด้วยกับการฝึกฝนอบรมจิตใจ ดังนั้นต้องพยายามให้มากๆ ไม่มีใครช่วยเหลือเราได้จริงๆ ไม่ว่าจะเทพพรหมองค์เทวดาองค์ไหน ก็ไม่สามารถช่วยเราดูแลฝึกฝนอบรมจิตใจภายในของเราได้ นอกจากตัวเราเอง ถ้าพลาดชาตินะพลาดชาตินี้ ชาติหน้าก็ไม่รู้ เราจะเจอครูบาอาจารย์อีกไหม ดังนั้นเราจะต้องเข้มแข็งในการที่จะไม่อ่อนปวกเปียกในการมาฝึกฝนอบรมตัวเอง เราไม่สามารถประชดประชันได้ว่าปล่อยให้ตัวเองตายไป ค่อยว่ากันใหม่ชาติหน้า ยิ่งทำแบบนี้ยิ่งไม่มีโอกาสในชาติหน้า บางคนเหมือนกับประชดว่าจะดูซิว่าเราประชดขนาดนี้เรายอมตาย จะมีเทพองค์ไหนมาช่วยเราไหม นี่แหละบางทีมันเป็นนิสัยของการฝึกการคิดมาแบบนี้ในอดีตชาติโดยที่เราไม่รู้ตัวเราเรียกร้องความสนใจ เราเอาตัวเองเป็นไม้ตายเพื่อเรียกร้องความสนใจให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาช่วยเรา บางคนก็มีนิสัยอย่างนี้ แต่ขอให้รู้เลยว่าในเส้นทางที่จะไปพระนิพพาน ไม่มีใครสามารถช่วยใครได้ เราต้องฝึกฝนอบรมตัวเอง พระพุทธเจ้าก็มาเสกดลบันดาลให้เราไม่ได้ เราต้องอดทนฝึกตัวเอง ต้องอดทนกับตัวเอง นี่แหละจึงจะเป็นไปได้ ถ้าเราไม่ฝึก เราก็จะต้องไปอบายภูมิต่อไปในภพชาติหน้านั่นเอง
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ